เคยังไงควบคุมเพื่อนร่วมทีมนะถ้าเกิดมี
มาดูไฮไลท์การแข่งขันนะครับเกมฟุตบอลช้าง เอฟเอคัพรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายครับ ChonburiFC เปิดบ้านพบกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ ดูจังหวะหลุดเข้าไปของมูริโลเฟตัสก่อนครับ ตั้งแต่ต้นเกมเลยแต่ว่ายิงไม่ติดฉัตรชัยบุตรพรหมครับชลบุรีไม่ได้ประตูขึ้นนำก่อนเตะเนี่ยอันดับในลีกห่างกันเยอะมากนะครับ บีจี ปทุมเนี่ยอยู่ที่สองส่วนชลบุรีเนี่ยอยู่ที่สิบห้าครับ แล้วดูครับจังหวะ บี จี ขึ้นนำครับ ธีรศิลป์ไหลให้กับ อิกซานฟันดี้ครับยิงเข้าไปหนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่สี่สิบเอ็ด จริงๆชลบุรีออกสตาร์ทได้ดีกว่านะครับเกมนี้แต่ว่าเป็น บี จี ที่คมกว่าครับ แทงทะลุช่องเป็น killer pass ของธีรศิลป์เลยครับกฤษดาเนี่ยตามมาปิดไม่ทัน นำก่อนในครึ่งแรกครับ บี จี หนึ่งต่อศูนย์ แต่ว่าทางชลบุรีครับก็บุกหนักครับในครึ่งหลังนะครับเปลี่ยนตัวรุกลงมาหลายคนแล้วก็ นำมาซึ่งประตูตีเสมอครับดูครับชานรงค์ หมุนเข้าซ้ายข้างถนัดครับ ตัวประกบเนี่ยประกบช้าไปหน่อยครับยิงกดเข้าไปที่เสาแรกครับ หนึ่งต่อหนึ่งนาทีที่เจ็ดสิบห้า บอลเล่นกันแค่สามจังหวะนี้ครับ เอามาดูไหลให้กับชานรงค์ นี่ผู้เล่น บี จี อยู่เยอะนะครับแต่ว่าไม่มีคนเข้าบอลครับดูครับเนี่ยครับ เข้าแล้วเข้าไม่ขาดครับสุดท้ายโดนยิงเลยครับ วัฒนากร เข้าไม่สุดครับ ก็จบเก้าสิบนาทีครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่ง ต้องต่อเวลาพิเศษนะครับ ทั้งสองทีมก็ดวลกันต่อครับในช่วงต่อเวลาพิเศษ นี่ครับเก้าสิบนาทีเสมอกันนะครับ ดวลกันต่อถึงนาทีที่เก้าสิบเก้านะครับ ก็เป็นทางฝั่ง บี จี ครับที่ นำอีกครั้งครับ เดี๋ยวดูจังหวะของชลบุรีก่อนครับ จังหวะนี้ยศกร ไหลมาให้อีชันดงยิงครับแต่ว่า ตรงตัวของชัดชัย นี่ครับประตูขึ้นนำของ บี จี ครับ หมุนไม่ยิงครับดานิโล สองต่อหนึ่งนาทีที่เก้าสิบเก้าก็ยิงทีมเก่านะครับไม่ดีใจมากเจนรบเนี่ยบ่งตั้งกลับมาให้นะครับ จับด้วยขวาแล้วหมุนกลับมายิงด้วยซ้ายหลบสามคนเลยครับ ก็นำอีกครั้งครับ บี จี ก็แหม พอนำก็ได้เปรียบแล้วนะครับ แต่ว่าทางชลบุรีเองก็ไม่ยอมแพ้ง่ายครับเล่นในบ้าน แล้วก็มีทีเด็ดครับจากตัวสำรองที่เปลี่ยนลงมาค่อนข้างเยอะครับ นี่ครับบอลวางมาโดยกฤษดาแล้ว พิทักษ์นะครับเล่นชิงกับยศกรสองตัวสำรองครับชิงกันแล้ว ดูครับจังหวะกระโดดยิงของพิทักษ์นี่สวยงามมากครับบอลนี่ เป็นใบไม้ร่วงนะครับ เข้าประตูไป สองต่อสองครับนาทีที่หนึ่งร้อยสิบสอง สวยงามครับ แล้วก็เป็นอีกอร์สกิเยฟครับยิงไปติดเซฟของชนินชะเอียนะครับ จบเกมครับทางชลบุรีครับก็เอาชนะ บีจีปทุมในการดวลจุดโทษไปสี่ต่อสอง ผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้าย